แต่แรสวัสดีจ้า วันนี้กี้จะพามาทำเค้กกันนะคะ ทุกคนเป็นชีสเค้กนะคะ ก่อนอื่นกี้ก็จะเอาบิสกิตนะคะ ไปบดนะคะบดให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็เทเนยลงไปค่ะ ทุกคนเทเนยแล้วก็เทน้ำผึ้งนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฐานเค้กของเรานะคะ กี้ก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เทลงในพิมพ์เลยค่ะ กดๆนะคะ กดให้มันแน่นๆ หลังจากทำฐานเสร็จแล้วก็จะทิ้งน้องเขาไว้ในตู้เย็นนะคะ
จากนั้นกี้ก็จะมาทำในส่วนของชีสเค้กนะคะ ก็จะมีชีสเค้กน้ำตาลวิปปิ้งครีมเปลือกมะนาว โยเกิร์ตกลิ่นวานิลา แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ตามสัดส่วนที่ต้องการเลยจ้า อบเสร็จแล้วหน้าตาของน้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้า จากนั้นกี้ก็จะตีวิปปิ้งครีมนะคะ เพื่อจะมาตกแต่งหน้านะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นผลไม้ในการตกแต่งหน้านะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่กีวีแล้วก็บลูเบอรี่นะคะ ตกแต่งให้สวยงามตามสไตล์ของเราเลยนะคะ ที่เราชอบนะคะ วางลงไปในวิปปิ้งครีมของเราหน้าตาของน้องก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ มาทานชีสเค้กหน้าผลไม้ด้วยกันเด้อจ้า